สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU นะครับจะพามาดูบรรยากาศการแจกถ้วยรางวัล
หมายเลขสมาชิกเจ็ดสามสิบเก้าหกสิบสาม
งานประกวดพระของอาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับ
หกสิบเจ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เชิญที่โต๊ะหนึ่งค่ะ
ก็มีเอฟซีของผมนะครับจากช่องไตรเทพ Channel นะครับตามมาประกวด บานตะไทยนะครับนี่นะครับ เอฟ ซี ก็จะทักทายกันนะครับ เนี่ยอาจารย์สุรพลก็คุยกับ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ เอฟ ซี นี่นี่พี่พี่โชคปากหมา นี่นะครับ ก็ติดตามดูในคลิปสั้นนะครับปากหมาตรงไหนนะครับ
ก็รออีกสักครู่นะครับ ทางคณะกรรมการก็
หมายเลขสมัคร
นี่นะครับ
ค่อยๆตรวจเช็คให้กับ
นี่ นี่พี่โคสิตนะครับมาจากเมืองกาญนะครับ
เพื่อนสมาชิกทุกท่านอยู่ ก็ต้องใช้เวลาการตรวจเช็คก่อน
เสียดายนะครับวันที่ไปเยี่ยมขอพระน้อยไปหน่อยได้มาสององค์
หนึ่งนะครับเพื่อจะได้ดูรายละเอียด
แทนที่จะขอมาสักถุงหนึ่งนะครับนี่นะครับ
ในพระของท่าน
ขอบคุณนะครับพี่โคสิตนะครับ
ที่หนึ่งได้หรือเปล่ามีความสวย
นี่นะครับ
มากน้อยแค่ไหนจะได้
นี่บรรยากาศการแจกถ้วยรางวัลนะครับ
มอบรางวัลให้กับเพื่อนสมาชิกทุกคนที่ท่านนำส่ง
คนที่มาเข้าประกวดนะครับ
มาในครั้งนี้กรรมการถือว่าไม่ลำเอียงพระท่านก็สวยแล้วก็
นี่นะครับบรรยากาศที่คนเข้ามา
ก็จะให้ท่านมารับรางวัลเพื่อเป็นสินใจกลับไป
ส่งพระเข้าประกวดนะครับ นี่นะครับ
สำหรับท่านใดที่ มีพระสวยนะครับไม่ต้องสวยที่หนึ่งไม่ต้องสวยที่สุด
บรรยากาศของงานประกวดพระของอาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับ
แต่สวยและเข้าตากรรมการนะครับก็สามารถผ่านได้นะครับ
นี่นะครับ
ก็ถือว่ามีโอกาสมารับถ้วยด้วยกัน
ตรงช่วงนี้เป็นงานการคืนพระนะครับ
นะวันนี้ทาง
นี่นะครับมีเอฟซีมาขอถ่ายรูปคู่ได้นะครับ
ชมรมเราก็อยากให้พี่น้องพ้องเพื่อนนะเพื่อนสมาชิกทุกท่านได้รับถ้วยรางวัลไว้นะเป็นที่ระลึกในงานประกวดในวันนี้นะครับ
นี่นะ มะม่วงที่นี่อร่อยมากนะครับผมไปกินมาแล้วนะครับ
ถือว่าเป็นครั้งที่สี่แล้วได้มาจัดงานประกวดเพื่อให้เพื่อนสมาชิกทุกคนมา
นี่นะครับบรรยากาศการคืนพระของที่นี่นะครับ
เป็นผู้ที่
นี่นะครับน้องเกดแก้วน้องเกดแก้วคนสวยได้กี่ได้กี่ถ้วย
ไว้วางใจกับ ชมรมของเรา
ยังเลยค่ะแถวยาว
ก็ต้องขอกราบ
ได้
เดี๋ยว
ขอบคุณ
กี่ถ้วย
รอแป๊บหนึ่งยังไม่ได้เลยค่ะ
คณะกรรมการทุกคน
รอ
นะครับ
ไม่เขาได้กี่ถ้วยรางวัล
อ่า วันนี้เหรอคะ
อ่า
ส่ง
ฮะ
ส่งองค์เดียว
ส่งใบเดียว
รหัสห้าสอง
กะจะเอา
ครับ
ใบเดียว
ครับ
ห้าสอง
ไม่หวังไม่มักเยอะมักน้อย
รหัสสองห้านะครับ
นี่นะครับ
ให้มารับ พระที่โต๊ะเก้านะครับเครื่องรางเนาะเครื่องราง
นี่นะครับ
มารับจากอาจารย์เป๊กนะครับ
คนคนดังเมืองเพชรนะครับ
สายเครื่องรางโต๊ะที่เก้า
ผม นี่นะคนคนดังเมืองเพชรนะครับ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 ขาดขาดขนม
ท่านใดที่ถือคูปองรหัสสองห้านะครับ มาที่อาจารย์เป๊กได้เลย
ขาดขนมขนมหม้อแกงเริ่มเล็กลงเล็กลงเล็กลง
ส่วนอาจารย์มนัสก็เตรียมกลับแล้วที่นี่
ในอดีตนะครับ
ต้องขายสมเด็จถึงจะรวย
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมกันนะครับ
นะครับ หมดยังเหรียญเรา อ๋อเหรียญ
นี่บรรยากาศของงานประกวดพระนะครับ
เหรียญยอดนิยมมีเหรียญหล่อหลวงพ่อกลวย
นี่
เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ
ป้าหมูสายวังเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ป้าหมูสายวังนะครับ
มีเหรียญอะไรที่
ผมจุดธูปจุดเทียนยังไม่เจอเลยครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวป้าหมูอย่าเพิ่งกลับนะครับ
หมายเลขเจ็ด
นี่นะครับกรรมการตัดสินพระของที่นี่นะครับ
สี่เชิญรับพระที่โต๊ะหนึ่งค่ะ
นี่นะครับช่วงนี้บรรยากาศกำลังคืนพระอยู่นะครับ นี่นะครับก็ตรงนี้มีการตรวจสอบพระด้วยกล้องกำลังขยายขนาดสูงนะครับ เพื่อความสบายใจของสมาชิกนะครับ นะครับบรรยากาศของงานประกวดพระของอาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยมอบถ้วยรางวัลนะครับ ครับ นี่นะครับ ทางเจ้าภาพนะครับเจ๊ใจดีมากนะครับ มีอาหารให้กลับไปกินระหว่างทางอีกนะครับ นี่กินทั้งเช้ายันเย็นเลยนะครับ นะครับ เราเจอคนดังแห่งเมืองกาญจนบุรีนะครับ
ครับตอนนี้ก็กำลังทยอยพระให้กับเพื่อนสมาชิกทุกคนเรื่อยๆนะครับ
โกงกางเกงแดงนะครับเอ้ย โกงบ้านโกง
รออีกสักครู่นะครับ
โกง
ก็จะได้ทยอย
โกงศรีสวัสดิ์
ส่งพระ ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกคนได้ครบทุกคนแน่นอนนะครับขอให้ตรวจเช็คนะครับดูกองให้ดี
นี่นะครับ นี่นะครับ
บัตรสมาชิกที่ท่านส่งมานั้นนะครับ
นี่นะครับคนที่ส่งค่าเข้าประกวดในงานนะครับ
ขอให้ตรงกับพระที่ท่านส่งมาก็จะได้ไม่มีปัญหา
เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนสะสมงานสะสมพระนะครับ
ท่านใดที่ส่งพระเยอะๆก็ขอให้ตรวจเช็คให้ละเอียดหน่อย จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับพอผิดพลาดแล้วตามหาคืนก็ลำบากนะครับมันก็เคยมีประวัติอยู่ในเรื่องการส่งพระผิดนะผิดรหัสผิดองค์โอ้โหวุ่นวายไปหมดเหมือนกันนะครับเฉพาะเพื่อนสมาชิกบางคน
นี่นะครับบรรยากาศการ นั่นนะครับ
ผิดพลาดไปองค์สององค์นี่โอ้โหหากันลำบากนะครับไม่ใช่พระธรรมดาเลยนะบางทีก็เป็นพระกิ่งนะครับก็มี พระเหรียญหลักก็มีนะครับตามหาไม่เจอบางทีก็ ก็จะเสียดายนะครับ
นี่นะครับ บรรยากาศงานประกวดพระนะครับก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ นี่ครับก็ทยอยกลับนะครับก็จะเสร็จไม่นานนะครับ ระยะเวลาในการจัดการประกวดพระนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็คนที่ส่งพระเข้าประกวดก็จะมาตรวจสอบพระของตัวเองนะครับที่
นะครับท่านใดที่ รางวัลที่หนึ่งนั้นก็ครับทยอยไปรอรับด้านบนได้เลยนะครับ
นี่นะครับ งานสบายจัดกันสบายสบายนะครับ
ตอนนี้คณะท่าน ธีระบุญนาคนะครับท่านก็มาเป็นเกียรติมอบถ้วยรางวัลให้กับเพื่อนสมาชิกอยู่นะครับก็ทยอยกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็มาแล้วครับ
ผมเริ่มหิวแล้วนะครับนี่
มีโต๊ะสามนะครับยังไม่มีเจ้าของมารับคืนนะครับเป็นเนื้อผงเนื้อดินนะครับเนื้อดิน
อ่าพี่กิศักดิ์กลับแล้วเหรอ
โต๊ะที่สามเป็นเนื้อดินหลวงพ่อนา
ยังได้รับมอบถ้วยยัง
ยังแปดถ้วย
ปัญญา
นี่นะครับแปดถ้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูผมตั้งกล้องไว้แล้วครับพี่กิศักดิ์
ถ้าท่านใดยังไม่ได้มารับ มีติดที่หนึ่งด้วย นะครับ เพื่อนสมาชิกทุกคนอย่าลืมอย่าลืม
นี่นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ครับผม
โต๊ะที่ห้าอย่าลืมนะครับอย่าลืม คนไหนส่งหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมโต๊ะที่ห้า
ขอบคุณครับปลอดภัยครับเจอกันครับผม
อย่าเพิ่งกลับบ้านมารับคืนก่อนนะครับ
เสาร์โน้นเสาร์หน้าไม่ได้มา ครับที่วิไลครูพระนคร นี่นะครับ บรรยากาศของงานประกวดพระอาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปด้วย
ก็ต้อง
อย่างสมบูรณ์นะครับ
ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านอีกครั้ง ที่วันนี้งานก็ ลุล่วงสำเร็จก็เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่ได้มาร่วมกันเป็นสักขีพยานมาตรวจเช็คพระให้กับชมรม
นะครับ คุณกิติศักดิ์เข้ากองนะครับ ได้รับรางวัลใหญ่พอสมควรนะครับ
ของท่านอาจารย์สุรพลสารไม้สักใกล้จะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นี่นะครับ เจ้าของพิพิธภัณฑ์กางเกงยีนนะครับได้ถ้วยใหญ่นะครับพี่กิติศักดิ์เข้าของนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้ ความร่วมมือแรงใจจากคณะกรรมการทุกคนบางท่านก็มา
นี่นะ
ไกลก็มีนะ
นี่นะครับก็จะไปติดเป็นรางวัลไว้ความภาคภูมิใจของ
อุตส่าห์มากันแต่เช้า ลุกกันมาตั้งแต่ตีสามตีสี่นะครับ
ที่พิพิธภัณฑ์กางเกงยีนนะครับ
ก็มาร่วมกันเป็นกรรมการที่ จัด งานประกวดในครั้งนี้เป็นห่วงท่านอาจารย์สุรพลว่างานนี้คนคงจะเยอะมากมายก็ รีบมากันแต่เช้า
ท่านใดที่รับแล้วคืนแล้วอย่าลืมนำใบ ส่งไปรษณีย์มาส่งคืนที่จุดรับ ลงทะเบียนนะคะ
ครับโดยเฉพาะโต๊ะหนึ่งนะครับเป็นสายสมเด็จท่านใดที่ยังไม่ได้มารับพระที่ท่านส่งโต๊ะหนึ่งคือรับไปด้วยนะครับว่าตอนนี้พระของท่านก็ได้ตรวจเช็คแล้วก็คัดรางวัลให้ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
นะครับบรรยากาศการส่งพระของที่นี่นะครับ
ท่านใดที่ยังไม่ได้มารับคืนนะครับ รีบนำคูปองมารับพระของท่านคืนด้วยโต๊ะที่หนึ่งนะครับเป็นสายสมเด็จ ขอให้ท่านมารับพระของท่านเลยนะ
นี่นะครับพี่
อย่าลืมนะครับมัวแต่
พีเอสนะครับ
นะคุยเพลินหรือว่าหนีกลับบ้านไปแล้วก็ไม่รู้นะยังไงก็อย่าลืมนะครับมารับพระท่านคืนไปก่อน
พีเอสทุ่งแสลงหลวงนะครับก็จะมานี่ด้วยนะครับ
นะตอนนี้ทางคณะกรรมการเรานั้นได้
ได้กี่ถ้วยครับพีเอส
ตรวจที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพีเอสพีเอสกอดถ้วยหน่อยนะครับ
เผื่อติดที่หนึ่งก็จะได้ขึ้นไปรับรางวัลด้วย
นี่นะครับพีเอสทุ่งแสลงหลวงเดี๋ยวมีเจอกันที่โคราชนะครับ
นะครับตอนนี้การเวลาก็เริ่มจะคล้อย มืดค่ำตอนนี้ก็ให้ท่านก็เตรียม รีบด่วนรีบเร่งนะครับเวลาก็จะ
นี่นะครับ
มืดลงจะไม่ทันกลับบ้านนะครับเพราะตอนนี้บรรยากาศตอนนี้อากาศในช่วงนี้ร้อนเหลือเกินนะ ช่วงนี้ก็รีบๆนะครับรับพระแล้วก็กลับบ้านกันก่อนที่จะมืดค่ำอากาศร้อนมากตอนนี้ ก็จะได้กลับไปอาบน้ำอาบท่านะครับเพราะว่าวันเวลามันมืดเร็วนะตอนนี้ก็ ต้อง อาศัยการเวลานี่แหละเดินทางกลับบ้านจะได้ไม่เหนื่อยเพลียกันนะครับในช่วงนี้ก็ยัง ทยอยส่งคืนให้กับเพื่อนสมาชิกอยู่เรื่อยๆนะครับท่านที่ติดรางวัลที่หนึ่งก็นะครับขึ้นทยอยมารับรางวัลกันเลยตอนนี้ทางชมรมเรานั้นนะกำลังมอบถ้วยรางวัลให้กับเพื่อนสมาชิกทุกคนอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นได้รับเกียรติจากคณะท่านธีรัตน์บุญนาคนะครับท่านยังอยู่เป็นกำลังใจ
นี่นะครับเอฟ ซี ท่
คอยมอบถ้วยรางวัลให้กับเพื่อนสมาชิกเราอยู่ตลอดไม่ได้ขาดสายนะครับตอนนี้เพื่อนเพื่อนสมาชิกนะครับเราก็ทยอยมารับกันเร็วๆนะครับ
นี่นะครับน้องปุ๊
ก็ได้มาพบเจอกันอีกนะครับตอนนี้เราก็ได้ทำหน้าที่ของเรานะ ได้เต็มที่นะครับก็ขอให้ท่านได้พระดีๆพระสวยงามติดรางวัลกันงามแล้วก็ผ่านการประกวดเป็นพระแท้มีใบรับไม่ผิดหวังได้พบพระแท้พระที่มีความสวยงามเป็นรางวัลให้กับเพื่อนสมาชิกทุกคน ในครั้งนี้ก็ถือว่าเรามาแล้วไม่ผิดหวังเลยนะครับทางชมรม และกรรมการทุกคนก็อยากจะ ได้ของดีกลับไปในวันนี้ก็ถือว่าไม่เสียเที่ยวเลยในการมางานประกวดชมรมของ
ครับบรรยากาศการแจกถ้วยรางวัลนะครับของที่นี่นะครับ
ท่านประธาน ชมรมพระเครื่องไทยของเรา
นี่นะครับ
ครับโต๊ะหนึ่งอย่าลืมนะครับสายสมเด็จนั้นไม่ทราบว่ามารับกัน หมดไปหรือยัง โดยเฉพาะโต๊ะสายสมเด็จโต๊ะที่หนึ่ง นะครับ ก็ถ้าติดที่หนึ่งแล้วก็ขอเรียนเชิญขึ้นไปรับรางวัลได้เลยนะครับ ติดที่หนึ่งทำไมอาจารย์ขึ้นไปรับรางวัลได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็นำถ้วยรางวัลก็รอมอบให้กับเพื่อนสมาชิกทุกคนเรื่อยๆนะครับ
หมายเลขสมาชิก หกสิบสาม คุณมนัสพงศ์นะคะ รับพระคืนที่โต๊ะหนึ่งค่ะ หมายเลขสมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ คุณจันชัยนะคะ รับพระคืนที่โต๊ะหนึ่งค่ะ หมายเลข สามสิบเก้า พระพิชยารับพระคืนที่โต๊ะหนึ่ง
ตอนนี้ก็คณะกรรมการเรานั้นก็ได้ตรวจเช็ค
นี่นะครับพี่เอสห้วยแถลงได้สิบสองถ้วย นี่นะครับเดี๋ยวจะแวะไปกินข้าวที่ห้วยแถลงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ประมาณปลายเดือนนี้นะครับ พี่เอสอุ้มหน่อย อุ้มใส่อุ้มใส่หมดเลยทุกอันเลย ถือให้หมดเลย นี่นะครับ นี่นะครับเราจะ นี่นะครับ นี่นะ
หมดอีกครับโต๊ะแปดอ้าวตอนนี้
อ่า โป๊กโป๊กโป๊กถ่ายถ่ายรูปเอาใจเขาหน่อย
โต๊ะที่แปด
นี่นะครับ นี่นะครับพี่เอสห้วยแถลงนะครับ
ครับก็ยังเหลือตกหล่นอยู่บ้างเนาะอาจารย์ ครับ หมดหรือยังครับส่งหมดหรือยัง โอ้โหก็ยังเหลืออยู่หลายท่านนะครับ
นี่นะครับเดินเดินทางมาจากห้วยแถลงโดยตรงนะครับเพื่อมาล่ารางวัลเลยนะครับ นี่ขอบคุณพี่เอสนะครับ
เดี๋ยวท่านที่ยังรอพระอยู่ใจเย็นนะครับ
มีพระสมเด็จไม่น้อยนะครับลังนี้นะครับ
อาจจะมี
อันนี้พี่ส่งพระอะไรนะ หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามนะครับ นี่นะครับ อ่ะกับหนุมานหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ ก็เป็น เอฟ ซี ทางช่องทางนั้นนะครับ ที่มาส่งพระ นี่นะครับ เจ๊แท้มาวัดกันที่งานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ นี่นะครับ ป้าหมูคนสวยกรรมการตัดสินพระสมเด็จนะครับ ในวัยแปดสิบกว่านะครับ ถ้าสาวๆนี่ผมไม่รู้ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ต้องไปดูที่หลานแล้วนะครับ ลูกนี่คงห้าหกสิบแล้วนะครับ ขอบคุณป้าหมูนะครับ ที่มาเป็นกรรมการตัดสินนะครับ นี่นะครับ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของ กลุ่ม พี เอส หัวแถลงนะครับ นี่นะครับ ก็ได้กันทุกรางวัลเลยครับ ที่ งานนี้เขารับเฉพาะพระแท้นะครับ พระไม่แท้เนี่ยไม่หรือพระไม่แท้เนี่ยเขาก็เปลี่ยนให้เป็นให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนพระมาได้นะครับ เขาไม่ได้ริบบัตรออกไปนะครับ อาจารย์ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาส่งพระเข้าประกวดนะครับ
สวัสดีครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายแก่ ที่มาส่งภาพประกวดในงานผมวันนี้ครับทำให้งานคึกคืน มากผมมีความดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ท่านสมาชิก
นี่นะครับ
เอ่อ เอฟ ซี ทั้งหลาย ได้มีจิตศรัทธามา ในงานประกวดของผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี จากช่องมูเตลูนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกช่องหนึ่งมาให้ขอบคุณด้วยนะครับ